สวัสดีค่ะอรชรจรจัดยังยืนหยัดอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะเป็นธีมประกวดนางงามนะคะตอนนี้เรามาเก็บตัวอยู่กันที่ชบารีสอร์ท
ชบารีสอร์ท
แอนด์การ์เด้นค่ะ
จันทบุรีนะคะ
เก็บได้เก้าสิบเก้าวันและวันพรุ่งนี้ก็ครบร้อยวันแล้วค่ะ
ต่อไปพวกเราก็จะเผากันเลยใช่ไหมคะ
ข่าวเหี้ยอะไรนะเขาเก็บตัวประกวด
เก็บเดี๋ยวเราจะพาพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างดูที่ไหนบ้างที่ไหนไม่สวยเราก็จะบอกว่าไม่สวย
บ้า
ถ้ามันไม่สวยไง
มึงสวยตายละอีเหี้ยแหมตามมาค่ะวันนี้เราจะพาไปที่ไหนบ้างตามมาดูกันนะ
ตามมาเลยค่ะ
สกายวอล์คสวัสดีค่ะ
มีพระ
ดอกวิจสัมภเวสีไปไปไปอุ้ยต
จ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้เขาเรียก
าย
Coffee Sky Walk นะคะ
Coffee Skywalk อยู่ในชบารีสอร์ท
วิ่ง ก่อนจะเดินออกไปข้างนอกไปชมความสวยความงามหาอะไรแบบว่ากินอะไรแบบหรูๆนะ
เออเออไปดูซิชอนโอ้ยแหกโอ้ยตายเลย
โอ้ยอีเหยียบกู
เอาน้ำที่เขากินกันทั่วๆไปดีกว่าขอน้ำใบกระท่อมที่หนึ่งจ้ะ
น้ำใบกระท่อมมีที่ไหนมีเหรอถ้ามีขอกูถ้วย
เดี๋ยวก็นอนไม่หลับกันทั้งคืนแล้วพวกมึง
โอ้ย
ตอนนี้มีแต่น้ำกัญชานะคะ
เขามีกัญชานี่ไง
อ๋อ
เนี่ยน้ำกัญชานะ
น่ากินมากเลยเนี่ย
นี่ชอนชอนนอกจากน้ำกัญชามะนาวแล้วนะเขายังมีผักขมอบชีสแต่เป็นผักขมใบกัญชาด้วยนะ
น้ำมาแล้วค่ะสวีทเรนโบว์ค่ะผสมกัญชาค่ะคุณค่ะ
ยังไม่ได้กิน
แค่ถือแค่ถือแบบอารมณ์ดีเลยอะค่ะ
นี่เลยค่ะชามะนาวสูตรกัญชากินแล้วสดชื่นอารมณ์ดีค่ะเลิศกัดเดี๋ยวลองดูนะคะ
เหมือนว่ามันกลัวเขาไม่ให้มาอาศัยที่นอนอีกอะค่ะ อวยเขามากไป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 แล้ว
โอเค
ออกนอกกันดีกว่า
เออเออเอออากาศดีมากเลยพี่เจมส์พี่ชอน
ไป ไปเดินเรามารอบเช้าทุกครั้งมาเราจะเดินกลางคืนเพราะ
อืม กลางคืนแต่ที่อากาศมันเช้าไงอากาศมันดีไงพี่ชอนพี่เจมส์
บรรยากาศเนี่ยที่เราเดินอยู่ข้างบนจะเป็นแบบนี้แต่ถ้ามองไปข้างล่างก็จะเห็นแปลงผัก
ค่ะ แปลงผัก
ต่างๆปลอดสารพิษ
ใช่
บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นรีสอร์ทหลายๆบรรยากาศเลยทีเดียว
อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะเป็นมุมถ่ายรูปจะมีต้นทุเรียนแล้วก็มีอุโมงค์ไฟกลางคืนที่เราเดินกันไงพี่ชอน
มา น่ากลัว
น่ากลัวกลัวอะไรคะ
กลัวตัวเอง
<laughs>
แต่มันสวยมากแต่มันสวยมากแล้วมันเวอร์วังอลังการโดยที่ว่าใครก็อยากจะมานะเราก็อยากจะบอกว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงเนาะอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจอยากจะอารมณ์ดีอยากมีความสุขยกครัวก็ต้องมาที่นี่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ชบารีสอร์ท
และอย่างที่เรานอนเมื่อคืนนี้ก็คือห้องกัง
ค่ะ บ้านกังหัน
บ้านกังหัน
อืม
มีห้องนอนถึงสี่ห้องนอนเรียก
ห้องน้ำเนี่ยพูดได้เลยว่าหกเจ็ดห้อง
ข้างล่างอีกนะ
แล้วก็มี มีสระน้ำในตัวด้วย
ค่ะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวราคาเท่าไหร่
เห็นเขาบอกว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คะ
หมื่นสองพันค่ะ
ไม่แพงเลยนะพี่ชอนไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงมายกครัวนอนได้แบบสบายเลยนะ
ตายแล้วตรงนี้
ถ้าใครแน่จริงลงซิเขาเรียก
อ่ะคุณลงก่อนเลยนี่บรรยากาศมันดีมากมันเย็นสบายมากเลยนะเนี่ยเนาะสบายมากค่ะเสี่ยวมากเลยค่ะแม่
เสียวค่ะ ใช่และข้างล่างมันไม่ได้เป็นน้ำอ่ะ มึงลงมานอนไหมล่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
จากโซนที่เราเดินมามันจะร้อนมากเลยใช่ไหม
ค่ะแล้วตอนนี้คะ
แล้วตอนนี้เริ่มแล้ว
เริ่มยังไงคะ
เริ่มเริ่มมีหิมะมาแล้ว หิมะ
หิมะ
คือแบบว่าเริ่มเริ่มหนาวแล้วนะเพราะเราเข้าโซนอะไรนะ
เออ ผิว โซนญี่ปุ่นจะบอกว่าตอนนี้นะคะเกล็ดเราเริ่มหิมะเริ่มมีเกล็ดแล้วนะคะตามตัวเราเนี่ย
ถูกต้องครับเริ่มหนาวมากเลย
<laughs> หนาวแล้วเกล็ดเริ่มออกแล้วพี่เจมส์
แล้ว
พอถึงญี่ปุ่นสังเกตง่ายก็ต้องมีดอก
ซากุเระ
ซากุเละเละในหน้ากู
<laughs> ก็เละด้วยกันทั้งสามตัวนี่แหละอย่าง
เดินไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องว่าใครชอบแล้วเรายังชอบเลยวันนั้นเรายังมาถ่ายกันเลยใส่ชุดกิโมโน
เออ ให้
เอาป่ะ
ให้ก็ไม่เอาอีดอกสิง
แล้วมีอีกที่หนึ่งเป็นที่ที่หวาดเสียวมาก
สิงเลยค่ะ โอ้ตรงไหนคะ
แต่ใครขึ้นก็ขึ้นกูไม่กล้าขึ้นขากูสั่น
อ๋อบันไดสวรรค์
ชบาพาราไดซ์ไปกันเลยดีกว่าค่ะแต่พูดก็พูดนะฉันอยากพาครอบครัวฉันมาบ้างจังเลยอ่ะ
ไป ค่ะ
ชบาพาราได
โอ๊ยอายุต่ำกว่าสิบห้าต้องการดูแลของพระคมไม่จำเป็นต้องขึ้นไป
มึงอะห้าสิบห้า
ฮะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะเดินขึ้นไปดูให้รอบหนึ่งอ่าโอเค
อ่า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 แยมขึ้น
นี่นะคะ
สวยมากวิวโอ้โห
อย่าเพิ่งมาสิดอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาหยุดก่อน
ฉันขอขึ้นแค่นี้พอค่ะได้แค่นี้ค่ะไอ้จะขย่มทำไมอีดอกลงเร็ว
ไอ้รอด้วยสิ
ก็มึงขย่มอ่ะ
ช้อนรอด้วยช้อน
ถ้าแน่จริงมึงล่วงมาเลย อีแอมมึงไม่ล่วงหรอกเพราะว่ามันติดเหล็กท่ออีปอดอีปอดแหก
เดี๋ยวสิ
ทำเป็นกลัวอีใจสออซอผู้ชายไม่มีอะไรมากหรอกโทตัง
ผู้ชายที่ไหนมีนะตอนนี้ น้ำตกรือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมพลกู้ชาติที่จันทบุรีแอมแอมตำกระเทยนะจ๊ะส่งเข้าประกวดสุดสากปากระเบิดจ้า
หอยไม่ใหญ่ไข่มีเจมมี่สีธัญญาร้านรองเท้ามือสองวัดสวนแก้วร้านเสื้อผ้ามือสองโบเบร้านลาบปริมทางแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปาง ยังไม่หมด ไม่ชิดเมืองจันทร์แม่ตลาดตรงไหน ยังไม่หมด แม่กิมร้านขายหวยแม่ตำรวจขายลอตเตอรี่ส่งเข้าประกวดค่ะ
เฮียสปอนเซอร์เยอะจัง สาวงามพิจิตร อดีตชาละวันเธอลูกใครกันเราจะไม่จันแสงส่องงานวัดเธออลวงชาลดามิตรดำชบารีสอร์ทส่งเข้าประกวดค่ะ
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามทกตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ง โอ้ละนอลูกว่าโลแคนเป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเกิดกระมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หลังเกิดกระมง มงมงลูกคออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่เป็นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถูกใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตคือ windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ
คือพูดได้เลยว่าบ้านกังหันน่ะมันมีหลายโซนหลายที่หลายห้องด้วยแต่เราก็ไม่แยกจากกันค่ะนอนด้วยกันค่ะ
ค่ะ ใครเขาอยากนอนกับมึง
ก็คือมันเป็นอะไรที่ว่าเรานอนรวมกันแล้วหลับสบายมากเลยอะค่ะ
สบายเฮียอะไรมึงกลนทั้งคืน
แต่เรารักกันนะคะ
ใครเขารักมึง
ชบารีสอร์ทนี้เราพูดได้เลยว่ามันมันอบอุ่นนะคะแล้วก็มีความสุขมันเหมือนครอบครัวค่ะ
สถานที่เราอบอุ่นแต่อยู่กับไอ้เนี่ยไม่อบอุ่นเลยน่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดและใครอยากจะเป็นครอบครัวถ้าเกิดครอบครัวและหน้าตามีคนในครอบครัวหน้าตาอัปปีจังไรขนาดนี้คงจะอยู่ไม่ได้จริงๆ
แต่พวกเราอะรักกันนะคะ
ใครเขารักมึง
<laughs> กล้องกล้องถ่ายอยู่ค่ะ
อุ๊ย อ๋อ
โอ้รักกันรักรักกันรักกันรักกัน
รักกัน
เรารักกันมากนะคะ
รักกัน
กูรักมึงมาก เราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ
สุขมากสุข
สุขมากเลย
มาก
เรายังไม่อยากให้ถึงรอบตัดสินเลยเนาะ
เออ
เพราะเราจะได้อยู่กันอย่างนี้ค่ะ
โอ้
ฉันน่ะอยากให้เธอได้จริงๆนะ
ชอนฉันอยากให้ชอนได้มากกว่า
แอมถ้าแอมมาได้แล้วแอมพื้นนะคะ
ไม่เอา ชอนดีกว่าชอนเดือดร้อนมากกว่าฉัน
อืมแอมไอเรื่องเดือดร้อนมันไม่เท่าไหร่หรอกอยากให้
อืม ชอนต้องการใช้ตังค์อ่ะ
คืออยากให้เพื่อนได้ตำแหน่งนี้อะค่ะ
ฉันก็อยากให้ชอนได้อยากให้ชอนแบบอยากให้หัวชอนมีมงกุฎอยู่บนหัวชอนเอาไปเถอะ
อืม แอมอะ โอ้ยซึ้งใจมากเลยอะค่ะไอ้ควายมึงคิดเหรอว่าใจกูอยากจะให้มึงได้นะโธ่หน้าอย่างก็ส้นตีนได้เหี้ยได้ละ <laughs> รักนะ
ดอกมึงคิดหรือว่ากูอยากให้มึงได้อะใจจริงกูก็อยากได้นั่นแหละหน้ามึงมึงเหรอสภาพอย่างมึงเหรอจะเป็นนางงามไม่เหมาะหรอกต้องเป็นนางงามอาหารหมาดอก อื
มงกุฎอะเราก็แบ่งก็ได้เนาะ
ม ใช่ชอน
สวมด้วยกันก็ได้
ค่ะ
คือ
คือเราเป็นเพื่อนกันเรารักกันนะคะเราแบ่งกันนะคะ
ใช่ใช่อะ ใช่อะ
อืมแต่ถ้าตำแหน่งเนี้ยชอนกับแอมอะไปด้วยกันนะโอเค
กูจะบอกไว้เลยนะหน้าเหี้ยๆอย่างมึงอะไม่ได้หรอกอีดอกนี่กระดำปือเป็นตอตะโกขนาดเนี้ยไม่มีทางได้เพราะคนที่สวยที่สุดในเวทีเนี้ยต้องเป็นกูเท่านั้นกูสวยคนเดียวค่ะ
ตาย อีอ่ะ
เหนือเฮียยังมีเฮีย
ขอกราบขอบพระคุณนะคะสถานที่ที่ให้เราพวกเรามาเก็บตัวนะคะคือชบารีสอร์ทหรือชบาการ์เด้นนะคะขอบคุณมากนะคะให้พวกเราเก็บตัวกันเก้าสิบเก้าวันแค่อีกวันเดียวให้เราอยู่ไม่ได้อะค่ะ
ฮะ เดี๋ยว ที่นี่นะคะชบารีสอร์ทนะคะจังหวัดจันทบุรีนะคะต้นชบาเยอะแยะมากมายอยู่ในท่ามกลางสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะนะคะเป็นหนึ่งเดียวในจันทบุรีนะคะที่เป็นรีสอร์ทที่มีสกายวอล์กและที่สำคัญนะคะหมูกระทะที่นี่อร่อยมากพี่ชอนพี่เจมส์
ถ้ายังไงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะอรชรจรจัดยังยืนหยัดอยู่ที่นี่อีกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้กับเพจอรชรเชิญยิ้ม X four Film ด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะคะชบารีสอร์ทจันทบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยนกนกค่ะเมื่อคืนไม่ได้เด็กเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ยเขย่าทั้งคืน
ไม่ได้เลยค่ะฮอนเน็ตฮอนเน็ตฮอนเน็ต